สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ วันนี้พอได้เวลาเพิ่นก็มาตามนัด นี่ เห็นบ่พุ้นนะ ถึงเวลาเพิ่นก็มาตามนัด ล้อมเราไว้ทุกทางหมดแล้ว นู่นนะ ส่วนด้านบนก็นู่น เห็นไหม กำลังเร่งมือกันอยู่ นู่นนะ เกือบจะเสร็จแล้ว เหลืออีกนิดเดียว กำลังเร่งมือกันอยู่ ปึ๊บ เห็นไหม พ่อกับพี่เสกก็บุก กะจะให้มันทันตอนก่อนฝนลง น่าจะทันเพราะว่ามันเหลืออีกนิดเดียว ฝั่งนี้ก็มาแล้ว พุ้นนะ เพิ่นเลยล้อมเราไว้หมดทุกทางแล้ว ตรงนี้ก็นาข้าว ตกไม่รอดหรอกวันนี้ น่าจะเป็นชุดใหญ่ เพราะว่าก้อนใหญ่แล้ว ทดสอบหลังคาเฮาบ่ เพิ่นจะมาทดสอบหลังคาเรา สงสัย เอา ทดสอบก็ทดสอบ หลังคาใหม่จะเป็นยังไงเนาะ ขออย่างเดียวอย่ามีลม มีลมไม่เป็นไร เพราะว่าพ่อมันทำไว้แข็งแรงอยู่ เห็นไหม นี่ มืดตึ๊บ นี่ วันนี้ก็ไม่ได้ปล่อยน้ำเข้าคลองไส้เป็ด เพราะว่าเดี๋ยวฝนมันลง ก็เลยปล่อยไว้ก่อน ให้ฝนเพิ่นตกก่อน เพราะว่าวันนี้เพิ่นตกแน่ๆ แหละ บ่รอด นู่นนะ มาแล้ว ถึงเวลาก็มาตามนัด ถ้ามาทางนี้จะตกนะ นี่ ถ้ามาทางนี้จะตก แต่ถ้ามาทางนู้น ทางที่แจ้งๆ เนี่ย มันจะไม่ตก มันจะเลยไปทางอื่น เห็นปะ ตรงนู้นเพิ่นกำลังเตรียมตัวแล้วเพิ่นนะ มาแล้วเด้อ ถ้าตกก็จะตกมาจากนู่นแหละ ตรงมุมสว่างสว่างว่างั้นไหม จั่งค่อยไล่ยาวเข้ามา ไล่ยาวเข้ามาถึงบ้านเรา นี่ โอเค ถ้าไม่ลมก็โอเค ใช้ได้ แต่ถ้าลมก็ โอ้ ว่าอยู่ เห็นปะ นู่น เตรียมตัวรับมือกับฝนที่กำลังจะมา เก็บข้าวเก็บของ อันไหนที่มันเสียหายเข้าไว้ เพราะว่าเรามีร่ม มีหลังคาแล้ว หลังคาก็ช่วยได้เยอะอยู่ เห็นปะ นู่นน่ะ ตกวันนี้บ่รอด ยังไงก็ตก แน่ๆ ส่วนฝั่งนี้ก็ท้องนา เห็นไหมคุณนะ น้ำก็เต็มท้องนาแล้ว เห็นไหมบรรยากาศ ลมก็พัด ข้าวก็เขียว ฝนก็มา กบก็ร้อง นกก็รีบกลับบ้านแล้วพุ้นนะ ย่านกลับบ่ทัน เห็นบ่พุ้นนะ ไปแล้ว นู่นนะ เห็นบ่ มาแล้ว เตรียมรับมือ เพราะว่าเพิ่นมาชุดนี้น่าจะเวลาเดิม 4-5 โมงเย็น นั่น เห็นไหมที่สว่างสว่างปิดแล้วนะ เห็นไหม นั่นแหละ เพิ่นมาถ้าจะตกก็ตกมาทางนั้นแหละ นั่นเห็นปะ นั่นแหละ ทางนั้นแหละ ที่เพิ่นกำลังจะมา โอเค ไหว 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 รับมือไหว นู่น ส่วนพี่เสกของเราก็สู้ไม่ถอย บุก จะให้จบภารกิจ เห็นไหม อยู่บนหลังคานู่น สองคน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่นั่นนะ โอเค ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านเด้อ ที่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย